โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
แป๊บนึง
ตอนนี้พี่มี ประมาณ90,000แท่ง
90,000
ใช่ ขาดอีก100,000
100,000เดี๋ยวหนูดูก่อนว่าหนูมีไหม
อืม
ถ้าหนูมี5,000ลุงก็เอาใช่ไหม
เอา
5,000นี่เหลือ40มันเท่าไหร่วะ
เอา36นะเลย36
เอา โอ้หนูก็ซื้อมา40
ก็ให้
แล้ว
ก็ให้ลุงเท่าไหร่
หนูก็ซื้อมา3โหแล้ว
แล้วก็ให้เอามารวบรวมไว้แล้วเดี๋ยวให้มาเท่าไหร่เราค่อยมาเอาตังค์ทีเดียวไงนึกออกไหม
โอเคนะเดี๋ยวหนูถามคนขายเด็กหนูเกิด
โอเค
ไหนเจอรี่แล้วอ่ะเจอรี่อยู่ไหนแล้ววะ พี่ มีเหล็ก หรือเปล่า ส่งโลด้วย เผื่อจะมา บอกให้มาหาแบบอ้อมๆ <laughs> อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่ได้ไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นไหนคนหรือไม่โทรแวบ อ้า อุ่นใจไม่เคยจะหมด เธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน <laughs> อยากดูได้เป็นนานๆ อ้า ลุง
จ๋า
ฮ่าฮ่า
จ้า in love หมั่นไส้
In love อะไรไม่มี
อย่าให้พูด
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ยา
ของขวัญอะไรอ่ะมีประทัดด้วยอ่ะ เฮ้ยไฟไหม้นีโม่ไฟไหม้โทรศัพท์หนูปะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ อยู่ดีประทัดก็จุดขึ้นในโทรศัพท์หนู
พระจันทร์สวยจัง
ย่า
ลุงมันคือพระจันทร์ใช่ไหมอ่ะ
ใช่พระจันทร์
พระจันทร์ตอนกลางวันน่ะนะ
แสดงว่า เขาใช้มอสเนี่ย
น่าดูรูปที่หนูโพสสิ มันสวยมากเลยอ่ะ
เออพระจันทร์ดวงเบลเลอร์เลย ทำไมของลุงไม่มีอ่ะ
หนูหน่อย โอ้ ว่าคนหนูสวยและของพี่คนนี้โทษสวยอ่ะ ลุงไหนลุงจะไปทำอะไรต่อแล้วนายมีคนขายเหล็กอะลุงรับเลย
เราไปต่อรองมาสิแล้วก็มา
82645เนี่ยเท่าไหร่35ขายไหมน้ำ โดเวอร์เขาเล่นแดดอบเหรอลุง
ไหนโอเวอร์เหรอน่าจะเล่นเสร็จแล้วนะ airdrop เพิ่งไปเมื่อกี้
พ่อหนูจะดูหมามาหาป้าดีกว่าที่ถึงป้าจะได้แล้ว
จ้า
เฮ้ยลุงเขาขาย
บอกเขามาส่งแลนน้ำเงิน
หนูบอกแล้ว35 คูณ 1 35,000
เวิร์กใจเย็นเพื่อนเวิร์ก
ความชอบไปไหนพูดจริง
ว่าไงเพื่อน
ลุงคนในแก๊งเข้ามาหนาโมอ่ะ
น่าจะฟาร์มกันอยู่นะหน้าฟาร์มแร่อะช่วงนี้เขาฮิตไปขุดแร่กันอะ แร่แดงแร่ฟ้า
ดูพี่โนดิ
ก็ไปโอเปียมอะไปจกโอเปียมกันมั้ง
หาทำผมดอก
เขาบอกว่าตู้ใหม่ได้ไหมอะลุง
ตอนนี้เขาอยู่ตั๋ว
กับมึงค่ะบอ
ถ้าไม่ได้อยู่ตู้มาแลนน้ำเงินก็ได้เพราะเราพันเดียวไปตู้ตลก
เขาบอกว่าลืมไปว่าเอาของไว้ตู้ใหม่
เอ็ม
อ่ะงั้นเกลจะรับหรือให้ลุงรับ
โอเค เราไปพอมา โอเค
หนูไปรับเองก็ได้
เปล่าไม่ได้ไปจบแคป ไปรอร้านแล้ว
อ่ะงั้นเกลไปรับก็ได้ เดี๋ยวค่อยรวบรวมมา แล้วเกลได้เช็คของในตู้ด้วยไงว่าเกลมีเหล็กเท่าไหร่ในตู้อะ
5 ที
จะได้รู้จำนวน เพราะถ้าเราส่งเขา200,000แท่งอ่ะกำไรเงินกองกลางที่จะเข้าแก๊งก็เยอะอยู่นะ เอ้ย
โอเคนะ
เอ้ยไม่ได้เงินกองกลางเงินเข้าตัวพวกเราก็เยอะเยอะเยอะอยู่อ่ะ
มันคือดูแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหม ตาย เปล่านะหนูเพิ่งใส่
พี่กิง
อ๋อตกใจ
วอซัน
ผมไปอาบแดดมาเป็นไงมั่ง หล่อขึ้นไหมพี่
อืม
เปล่านะ
ดำปึ๊ดเลย เนี่ยเมื่อกี้เปรมถามพี่อะเหล็ก200,000 แท่ง
หนูเพิ่งแต่ง
ที่จะให้เขารับรุ่น40อะครบยัง ตอนเนี้ยรวบรวมได้รวมที่เกลด้วยน่ามีประมาณ90,000แท่งละ
ยุง
จ๋า
เฮ้ยเสียงเกลแปลกๆ เกลพูดใหม่นะ
ฮะ
ทำไมเสียงแปลกอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่เสียงโคตรกล้องอ่ะ
แม่งแล้วลุงก็ไปบอกหนู
แล้วทำไมไม่มีใครบอกหนู ไอ้ลุง
ลุงได้ยินตั้งนานแล้วอ้าว
ลุงไม่บอกหนูล่ะ
ไม่บอก
ลุงมีคนมาแดกมองหนูด้วย
ตำรวจเปล่า ตำรวจจะมาจับเราเปล่า
ไม่ใช่ตำรวจแหละ ตำรวจ
เออพี่หลังลีเราไปนี่กันไหม ผมไม่จะไปกับไอซีน
ไปด้วย
ไปไหน
แบร์
ไปไหนอ่ะ
สคูล
แบดกูไปเล่นป่วนป่วน
มาแล้ว
ใครอะ
ไปดีกว่าตอนเนี้ย
พี่ อ๋อ ดูอ่ะ
เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆละ
มานี่แล้ว
ครับว่า
ไอ้เดี๋ยวแป๊บนึง พี่รออยู่นี่นะ
ครับ
อ้าวเฮ้ยร้านไหนอ้าวไม่ใช่นี่ช่างนี่หว่า
ฮึบ ต้องไปเล่นต้องไปตู้ใหม่อีกอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปเอาเด็กอะ
โอ้ขอโทษครับ
พี่
ครับว่า
มาเอาตังค์ใช่ไหม
ไม่ได้เอาตังค์มาหาเรานี่ไง
เอ้า ไม่เอาตังค์เหรอ
ฮะ ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ต้องเอา
ทำไมอ่ะ
ต้องเอาก็ตอนที่เราคุยกันตอนแรกก็เราก็ตกลงกันแล้วไง
อืมตอนไหนอะลืมความจำสั้นเนี่ย
เมื่อวาน
อ้าวเหรอ ลืมแล้วอะดี
ไม่ได้ห้ามลืม นั้นพี่ก็ลืมแล้วดิเรื่องเมื่อวาน
ฮะ
พี่ก็ลืมหมดแล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ ไม่ครับ ลืมแค่เรื่องคุยเรื่องตังค์
เอ้า
ลืมแค่คุยเรื่องตังค์เรื่องอื่นจำได้
ไม่ได้ พี่จะบอกอะไร
ฮะ ไม่มีกระเป๋าไม่ได้เอากระเป๋ามา
ไม่ได้ งั้นพี่กับหนูก็ไม่จบนะ
ไม่จบนี่คือ
ก็มันไม่จบเรื่องไง
อืม จบเรื่อง
เราตกลงกันว่าเป็นแฟนวันเดียวไหม
อ๋ออือฮึ
ถ้าพี่ไม่เอาตังค์มันก็ไม่จบนะ
อ่ะอ่ะอ่ะกระเป๋า159
เราตกลงกันเท่าไหร่
อ่า50ปะ
100,000
แล้วเราเป๋าอะไร
ทำไมอ่ะ
ฮะจะให้ของ
พี่จะให้อะไรหนู
จะให้ของไง
1364
เนี่ยก็ให้ไง
ไม่ได้ พี่ให้หนูทำไม
ฮะ ให้เฉยๆนี่แหละ
ไม่เอา อันนี้มันตังที่หนูให้พี่
หนูรู้ได้ไงมันอยู่ในกระเป๋าพี่แล้ว
แล้วพี่ให้หนูเนื่องในโอกาสอะไร
ฮะ เนี่ยในโอกาสที่เราเจอกันแล้วกัน
เนื่องโอกาสที่เราเจอกัน
ใช่
แล้วถ้าหนูไปเจอพี่พี่ต้องให้หนูดีแล้วนะเหรอ
ไม่ ไม่งั้นพี่น่าจะหมดตัวร่างกันละ
ไม่ได้
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> มันคือเงินพี่
เงินพี่แต่เงินพี่อยู่กับเราอะ
เอาไงดีอ่ะ
ลงมาข้างล่างทำไม
ไม่ พี่เอาตังไป
แล้วเดี๋ยว หืม ก็เอาไปแล้วไงเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่ให้คืน
หนูรู้ได้ไงว่าตังค์หนู มันเป็นตังค์พี่
แต่มันเท่ากันไง
อ๋อ เอา แล้วก็อาจจะเป็นความบังเอิญที่ให้เท่ากันก็ได้
อยู่ๆมีคนเอาตังมาให้100,000อะนะ
อืม ไม่ดีเหรออยู่ดีๆมีคนให้ตังค์ตั้งแสนนึง
มันก็ดีแต่มันก็แปลกไง มันเยอะเกินไป
อืม ไม่เยอะหรอกพ่อเราให้เยอะกว่านี้อีกพี่ว่า
ใครนะพ่อ
ใช่
ให้หนูขอ
อืมเห็นไหมล่ะถ้าหนูขอพ่อเราก็ให้อะถูกไหม
ไม่หรอก
อืม
อันนี้พี่ให้หนูจีเหรอ
ใช่
พี่ไม่เอาเหรอ
หืม
ไม่เอาคืนเหรอ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องให้หนูเยอะขนาดนี้ทำไมไม่เอา
ฮะ
ทำไมไม่เดายาฮู
ไม่มีเหตุผลอยากให้เฉยๆใช่
ไม่มีเหตุผล อยากให้ก็ให้
ถูก
แล้วถ้าอีกคนหนึ่งขอก็ให้แบบนี้หรือเปล่า
ให้ทำไมอ่ะ
อ้าว อ้นเห็นให้หนูทั้งๆที่หนูก็ไม่ได้ขอ
ก็อยากให้ใครก็ให้ไง
อยากให้ใครก็ให้
แต่ ใช่
แต่หนูให้พี่ไปแล้วนะ
ใช่ เราให้พี่มาแล้ว
พี่
หืม ไม่ครับ
พี่
ว่าไงได้ยินหรือเป่ล่า
พี
ฮัลโหล
พี่
หืม
พี่
ได้ยินไหม
พี่
ฮะ
พี่
ฮัลโหล ฮัลโหล
ตาม
ได้ยินพี่หรือเปล่าอ๋อ ว่าไงเรียกพี่ทำไม
พี่อยากคุยกับหมูต่อเหรอ
หืม ก็ ไม่รู้สิ คุยได้
คุยได้
อือหือ แต่ว่า
เนี่ยอะไรเรา
เขามาหาเราหรือเปล่า
ไม่ใช่
แต่ว่า พี่ ไม่ค่อยมีเวลานะ
แล้วพี่อยากคุยหรือเปล่าล่ะ
หนูอะไรอยากคุยไหม
หนูถามพี่ก่อน
พี่ตอบไปหลายคำถามแล้วเราต้องตอบคำถามพี่บ้าง
อ้าวก็หนูถามเรื่องนี้พี่ยังไม่ตอบ
อืมตอบว่าไงนะ
พี่อยากทูดับหมูต่อเหรอ
ก็อย่างที่บอกอะคุยได้เราอยากคุยกับพี่หรือเปล่า
หนูก็เหมือนกัน ยาฮู
แล้วเรารับได้เหรอที่แบบพี่ไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ย
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้ล่ะ
ไอ้ยังไม่เคยจะรู้ไหม
อ๋อ
ต้องรอคุยต่อ
อืม แล้ววันนี้5 ทุ่มเราต้องไปซ้อมหรือเปล่า
ยาฮู วันนี้ไม่มีซ้อม แต่หนูต้องไปเอาเหล็ก
อืม เอาเหล็กที่ไหน
อุ้ย17 นาทีแล้วอ่ะ
ที่ไหนที่ตู้เหรอ
ที่ดูไหม
โอเคไป ไม่ไปเอาเหล็กเหรอ
พี่จะพาหนูไปเหรอ
ก็ยังมาขี่รถไปแล้วดิ
หนูรถหนูก็ดูพาว
ก็เดี๋ยวเอาสี่ประตูพี่ไปไง